สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ครับ เป็นคนร้อยเอ็ด ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย ผมมีเพื่อนที่สนิทที่สุดคนหนึ่งชื่อเอ็ม ผมกับบักเอ็มมีอิหยังที่เหมือนกันหลายหลายอย่าง อย่างเช่น เข้าโรงเรียนที่เดียวกัน อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เป็นคนที่มีครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน แถมยังมีนิสัยขี้อายคือกันครับ เลยทำให้สนิทกัน พอถึงเสาร์อาทิตย์ก็มักจะชวนกันไปใส่เบ็ดนำกัน หรือบางทีก็ไปลักยามเบ็ดเขาเจ้าครับ แต่ตอนที่เป็นเด็กน้อยบ่รู้ดอกครับว่ามันเป็นบาป พอโตขึ้นมาแหน่ค่อยรู้สึก เพราะเวลาผมไปใส่เบ็ด เบ็ดของผมก็ถูกคนลักคือกัน เขาเอิ้นว่าบาปนำกรรมไล่เนาะ ตอนที่เป็นเด็กน้อยนี่ ผมกับบักเอ็มมักจะไปลักยามเบ็ดพ่อใหญ่กำธรครับ แกมีทุ่งนาติดกันกับบ้านบักเอ็ม พ่อใหญ่กำธรก็รู้เดะ แกก็มักไปจ่มเล่นเล่นกับแม่ผมว่า มันเด็กน้อยทางใดมาลักยามเบ็ดข้อยน้อ เห็นแต่รอยตีนน้อยน้อยเดะเดี๋ยวนี้มานำกัน สงสัยสิสองคนนี่ล่ะ พ่อใหญ่กำธรเว้าไปก็หัวเราะไป ผมก็เลยมาบอกบักเอ็มว่า ช่วงนี้พวกเราคือสิไปใส่เบ็ดบ่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่กำธรเลารู้แล้วแหม ว่าพวกเราไปลักยามเบ็ดเลา บ่บ่บ่ บักเอ็มทำหน้าตกใจ เสาร์อาทิตย์ต่อมาก็เลยชวนกันไปนั่งเล่นอยู่ที่โรงเรียน ที่โรงเรียนของผมจะติดกับบึงน้ำขนาดใหญ่ ถ้าเล่นกันเบื่อแล้วก็จะชวนกันลงเล่นน้ำ ว่ายน้ำแข่งกัน แล้วบักเอ็มก็เอ่ยขึ้นมาว่า บักนนท์ มึงเคยได้ยินเรื่องมีเด็กน้อยตายอยู่บึงที่โรงเรียนเราบ่ ผมก็มองหน้ามันด้วยความสนใจ บักเอ็มเว้าต่อว่า ตั้งแต่พวกเราบ่ทันเกิด แม่กูเว้าให้ฟังว่า มีเด็กน้อยมาลักเล่นน้ำที่บึง แล้วน่าจะตะคริวกินเลยจมน้ำตาย พอตายแล้วก็บ่ไปไส มีคนเห็นเด็กน้อยคนนั้น นั่งห้อยขาที่ต้นบักกระจับ แล้วกระโดดลงน้ำแหน่ บางคนก็เห็นแล่นขึ้นลงบันได บันไดโรงเรียนเฮานี่ล่ะ แล้วยืนอยู่ตรงระเบียงชั้นสอง แล้วจู่ๆก็ย่างหายเข้าไปในห้องเรียน ป สี่ เพราะว่าเด็กน้อยคนนั้นน่ะ เรียนอยู่ ป สี่ บักเอ็มเว้าไปทำเสียงสูงเสียงต่ำไป ผมก็เลยเว้าขัดมันขึ้นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงอย่ามาหาตั๋วกูหลาย เป็นหยังมึงคือต้องเว้าเสียงน้อยเสียงใหญ่ มึงเว้าธรรมดาบ่เป็นบ่ <laughs> กูเว้าอีหลี บ่พอคราวก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมา เสียงนั้นเป็นเสียงเด็กน้อยแม่หญิงครับ พวกผมก็เลยพากันแนมขึ้นไปเทิงอาคารชั้นสอง ก็เห็นเด็กน้อยแม่หญิงใส่ชุดนักเรียน ยืนอยู่หน้าห้อง ป สี่ แล้วเด็กน้อยคนนั้นก็มองลงมาที่พวกผม แล้วสักพักหนึ่ง เด็กน้อยคนนั้นก็หันหลังกลับ แล้วย่างทะลุประตูห้อง ป สี่ ไปเลย ผมสองคนแล่นออกจากโรงเรียนแบบบ่คิดชีวิตเลยครับ หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างแยกย้าย กลับบ้านไผบ้านมัน จนกระทั่งถึงวันเสาร์ต่อมา บักเอ็มก็ย่างมาบ้านผมแต่เช้าเลย ต้องบอกก่อนว่า บ้านของบักเอ็มอยู่ซอยห้า แต่บ้านของมันนั่นอยู่ท้ายซอย ห่างจากบ้านของคนอื่นประมาณสี่ห้าร้อยเมตร บ้านของผมจะอยู่ซอยหนึ่ง ก็ถือว่าห่างไกลกันพอสมควร บักเอ็มมันมาบอกผมว่า นนท์ มึงรู้เรื่องหรือยัง เรื่องหยัง ผมถามไป อ้ายกูมันประสาทขึ้น มันอาละวาดตีพ่อตีแม่กู หลังจากนั้นมันก็เอามีดพร้านั่นฟันคอพ่อกับแม่กูตาย บักเอ็มเว้าไปก็สะอื้นไป กูเห็นแม่มึงย่างสวนกับกู สงสัยแกจะไปบ้านกูนั่นแหละ พวกผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านก็คงจะพากันไปบ้านกูกันเบิดละล่ะ พอผมฟังจบ ผมก็ตกใจบักอย่างคัก หรือโตนบักเอ็มแฮง ผมก็เลยถามมันไปว่า ไคตั่วอ้ายมึงมันบ่เฮ็ดหยังมึง มันแล่นบ่ทันกู กูโดดลงบ้าน ไคตั่วเรือนกูมันบ่ค่อยสูง กูก็แล่นไปหลบทางหลังเถียงนาพ่อใหญ่กำธรพู้นแหล้ว โอ้ ไคตั่วน้อมึงบ่เป็นหยังคักน้อ บักเอ็มก็บ่ได้เว้าหยังต่อ หลังจากนั้น ผมกับมันก็ฟ้าวพากันย่างไปบ้านของมัน พอไปถึงก็เห็นคนมามุงดูกันเต็มเบิดเลย มันเป็นภาพที่สะเทือนหัวใจมากครับ ผมเห็นร่างของพ่อแม่บักเอ็มนั่น นอนจมกองเลือดอยู่ตีนบันไดบ้าน แต่หัวของคนทั้งสองนั่นตกอยู่ใต้ถุนบ้านพี้ เลือดกระจายเต็มไปเบิด กลิ่นคาวเลือดนี่ฟุ้งไปทั่วบริเวณเลย แล้วก็มีเสียงผู้ใหญ่บ้านดังขึ้นมา ซึ่งแกเข้าไปในห้องนอนของอ้ายบักเอ็ม นี่นี่นี่ บักเอกมันมาผูกคอตายในห้องมัน ข้อยสิเข้าไปแจ้งความในอำเภอก่อนเด้อ แล้วพวกเจ้าพากันไปหาบักเอ็มแหน่ พอผมได้ยินผู้ใหญ่บ้านเว้าส่ำนั้น ผมก็แปลกใจอยู่เดะ ก็บักเอ็มยืนอยู่ข้างข้างผมนี่เดะ พอผมเหลียวมาหาทางบักเอ็ม ซึ่งตอนนี้มันหายไปไสก็บ่รู้ จนกระทั่งแม่ผมเหลียวมาเห็นผมพอดี แม่ผมเลยถามผมแบบเสียงเข้มว่า บักนนท์ มึงมาเฮ็ดหยัง มึงบ่ย้านภาพติดตาบ่ กลับบ้านเดี๋ยวนี้ แม่แม่ บักเอ็มมันพาผมมา แต่ตอนนี้มันหายไปไสบุ เมื่อกี้มันก็ยังยืนอยู่ข้างข้างผมนี่อยู่เลย มันก็ยังว่ามันย่างสวนกันกับแม่อยู่ตรงถนนน่ะ พอแม่ผมได้ฟัง แม่ผมก็ทำหน้าตกใจ แล้วเว้าขึ้นมาว่า บักเอ็มมันหายไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เขาเจ้ากำลังสิไปหา พ่อมึงก็กำลังไปช่วยเขาเจ้าอยู่ เมื่อคืนนี้บักเอกมันอาละวาด โรคบ้ามันกำเริบ มันเลยฆ่าพ่อแม่มัน ย้านแต่มันฆ่าน้องมันล่ะเดี๋ยวนี้ พอผมฟังจบ ผมก็เริ่มใจคอบ่ดีล่ะครับ แล้วผมเลยบอกแม่ผมไปว่า แม่ บักเอ็มมันมาบอกผมว่า มันหลบอยู่หลังเถียงนาพ่อใหญ่กำธรแม่ พอแม่ผมได้ยินผมเว้า แม่ก็เลยถามย้ำผมว่า มึงเว้าแท้บ่เดี๋ยวนี้ มึงอย่าเว้าไปเรื่อยเลยนะ อีหลีแม่ บักเอ็มมันมาบอกผม มันไปหาผมอยู่บ้านแต่เช้าเลย แม่ก็เลยฟ้าวบอกชาวบ้าน ว่าลองไปหาหลังเถียงนาพ่อใหญ่กำธรเบิ่ง ผมก็เลยฟ้าวแล่นไปนำผู้ใหญ่ เพราะว่าในใจผมเป็นห่วงบักเอ็มแรง พอไปถึงเถียงนาพ่อใหญ่กำธร ผู้ใหญ่เพิ่นก็ย่างไปหาตรงพุ่มไม้ที่อยู่หลังเถียงนา บ่โดนบ่นานก็เจออีหลีครับ บักเอ็มนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ ข้างหลังของมันเป็นแผลเวอะหวะเป็นทางยาวไปเบิด ประกอบกับเลือดออกหลาย เลยทำให้บักเอ็มขาดใจตาย ในเวลานั้นที่ทุกๆคนได้เห็นภาพ ก็รู้สึกสลดหดหู่ในหัวใจ บางคนทนบ่ไหวก็ยืนน้ำตาไหลนำมัน เพราะว่าชาวบ้านเขาเหลือโตนบักเอ็มแรง มันคือสิย้านคัก มันเลยหนีตายมามุดอยู่ตรงพุ่มหญ้าซึ่งอยู่หลังเถียงนาพ่อใหญ่กำธร ที่ชาวบ้านบ่เห็นรอยเลือดเพราะว่า ในคืนที่เกิดเหตุนั้น ฝนตกบักอย่างคัก ก็เลยมีแต่รอยเลือดและกองเลือดเฉพาะบริเวณบ้าน พอผมเห็นภาพเพื่อนของผมที่นอนตายอยู่ตรงหน้า ผมก็เข่าทรุดลงกับหม้อง ไห้ออกมาแบบบ่อายผู้ใด หลังจากที่ครอบครัวบักเอ็มตายกันเบิดบ้าน คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง เขาก็ได้ยินคือจั่งเสียงคนตีกัน แล้วก็มีเสียงคนไห้ร้องโหยหวนดังขึ้น บางวันช่วงเวลาตีห้า คนที่ใช้เส้นทางสายนั้นย่างไปทุ่งไปนา ก็เห็นคนนั่งจุดไฟเพื่อจะนึ่งข้าว บางครั้งก็เห็นเงาคนมาตักน้ำใส่โอ่ง เหมือนว่าเขายังใช้ชีวิตกันปกติ แต่ส่วนใหญ่ถ้าค่ำมาแลงมาก็จะได้ยินแต่เสียงคนไห้คนร้อง ดังโหยหวนมาจากบ้านหลังนั้น แล้วที่ว่าเป็นหยังพ่อแม่บักเอ็มถึงต้องมาสร้างบ้านอยู่ห่างจากบ้านคนอื่น เพราะว่าอ้ายเอกลูกชายคนใหญ่ ก็ซึ่งเป็นอ้ายของบักเอ็มนั่นแหละ แกมีอาการประสาทหลอน เพราะว่าเสพยาเสพติดหลาย มื้อดีคืนดีก็ถือมีดดาบแกว่งไปแกว่งมา พ่อแม่แกก็พยายามจะพาไปรักษา แต่ก็บ่หาย เพราะว่าไอ้เอกแอบกลับไปเสพยาคือเก่า ส่วนที่ว่าบักเอ็มมันได้บอกผมว่ามันย่างสวนกับแม่ผมตรงถนนไปบ้านมัน
ทาง
แม่ผมมาเว้าให้ฟังทีหลังว่า แม่บ่เห็นไผสักคนเลย ผมเลยคิดในใจว่า ห้วงสุดท้ายก่อนมันจะขาดใจตาย มันคงจะคิดฮอดผมครับ ซึ่งก็เหมือนกับผม ผมก็บ่เคยลืมมันคือกัน ถึงระยะเวลามันจะผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วก็ตาม